คืบหน้าเหตุการณ์ที่มีกลุ่มชายไปล้อมรถกระบะตู้ทึบซึ่งในรถนั้นก็มีรถจักรยานยนต์เนี่ยอยู่ด้านใน
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาต้องการรถของเขาคืนแต่ว่ายังไม่แน่ชัดว่าเหตุการณ์นี้เป็นการต้องการขอรถคืนหรือว่าต้องการจะขโมยรถที่อยู่ข้างในกันแน่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะครับ
โอเคครับเออลงเลย
ที่เธอเคยบอกฉันบอกฉันอยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องมีเธอ
ต้องได้กิน
สูตรเด็ด Spicy Lobster และเห็ดทรัฟเฟิลซอสครีมปู ที่แซ่บซีดเข้าเส้นอร่อยเด็ดเกินต้านยำยำสูตรเด็ดแซ่บซีดเข้าเส้นเด็ดเกินต้าน
ยำยำรสนี้ที่ติดใจ
ฤกษ์ดีนะคะเกิดวันนี้วันอังคาร
วันอังคาร
ดีลผู้พันวันอังคารเก้าชิ้นหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทถึงยี่สิบเอ็ดมีนาคมนี้
ร่างกายฟิตมากแล้วเหงือกล่ะ เหงือกดูแลสุขภาพเหงือกให้แข็งแรงด้วยคอลเกตเกลือสมุนไพรที่ผสานพลังอย่างแม่นยำช่วยลดแบคทีเรียตามแนวเหงือกช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงได้ทุกวันลองเลย Lazada เซลล์ใหญ่จัดเต็มสิบเอ็ดวัน จัดดีลลดแรงสูงสุดหกต่อ แถมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
สามถึงสิบสามมีนาคมนี้ไปช็อปเลย
คำนี้เลย corn cheese อร่อยจากชีสเน้นๆทำจากข้าวญี่ปุ่นอบไม่ทอดโดโซะกรอบอร่อยโดโซรส corn cheese
เจเล่ไลท์เฟรชชี่เพิ่มความอร่อยสามรสใหม่ลิ้นจี่องุ่นพีชหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแคแต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่นพร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแคให้ผมสวยมั่นใจเคลียร์ ใหม่ Clear สี่สิบแปดชั่วโมง Itch Free
เสริมลูกน้อยด้วยนมที่มีสฟิงโกไมอิลินเลือก เอส ยี่สิบหก Go สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอิลิน
ดูนี่สิครับ
เอส ยี่สิบหก Go มี
ใหม่ Makro Pro Turn Pro ได้แล้ววันนี้สั่งขายคุ้มอย่างโปรในแอปเดียวโหลดเลย
แฟนต้า สูตรใหม่ อร่อยซ่าเกินห้ามใจฟินเต็มพิกัดจี๊ดจ๊าดสดชื่นแฟนต้าสูตรใหม่ลองเลยแฟนต้าสูตรใหม่ใช่กว่าเดิม
คุ้มอย่างโปร รับ Pro Point แลกสิทธิพิเศษเพียบโหลด Makro Pro เลย
เจเล่ไลท์เฟรชชี่เพิ่มความอร่อยสามรสใหม่ ลิ้นจี่องุ่นพีชหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยให้ปากสะอาด
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
พวกเราแนะนำเทพไทยครับ
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟต์เที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟต์ถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟต์อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
พรเซรั่มกลูตาบูสซีเหนือกว่าวิตามินซี สี่สิบ เท่า พร้อม สาม ส่วนผสมทรงพลัง กลูตาบูสซี วิตามิน บี สาม ไฮยา ช่วยลดเลือนจุดด่างรอยสิวฝ้าแดดเพื่อผิวดู glow ใสใกล้จุดพรเซรั่มกลูตาบูสซี
ลูกแฝดของชมชอบต่างกัน แต่ต้องการโภชนาการที่ดีเหมือนเหมือนกัน ชมเลือก Enfagrow Gentle Care ให้ยุที่มี พี เอช พี มีโปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน และ Enfagrow A plus ให้พี่สาย ชมเลือกสิ่งที่ชมว่าใช่
ใหม่ Enfagrow A plus Gentle Care
พลังมาจากไหน พลังอยู่ในตัวคุณ เชื่อในพลังของคุณ แล้วใช้พลังพาคุณสู่เป้าหมาย เชื่อสุดใจพลังในตัวคุณ คนจริงกระทิงแดง
ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีผู้ชายไปล้อมรถกระบะตู้ทึบต้องการที่จะไปเอารถจักรยานยนต์ซึ่งบรรทุกมาอยู่ด้านในเขาบอกว่าเขาต้องการขอรถคืนแต่โหแต่ไปทุบกระจกเขาแตกแล้วก็มีความเอะอะโวยวายเกิดขึ้นมากมายไปดูคลิปเหตุการณ์นะครับ